ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสร้าง คิวอาร์ Code นะครับ คิวอาร์ Code จาก Excel นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นรายชื่อทีมเข้าแข่งขันนะครับกิจกรรมเครื่องบินพลังยางนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อที่จะสร้าง คิวอาร์ Code ทีเดียวเลยนะครับ สมมติว่ามี สามสิบเจ็ด ทีมนะครับนะครับ สมมติมี สามสิบเจ็ด ทีมนี้นะครับ เราจะสร้าง คิวอาร์ Code นะครับเป็นทีเดียวนะครับ ทีเดียวนะครับ หรือเราประยุกต์ใช้นะครับกับนักเรียนก็ได้นะครับ ถ้ารายชื่อนักเรียนมีก็สามารถสร้าง คิวอาร์ Code เป็นของแต่ละคนได้นะครับ ขึ้นอยู่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ หรือเป็นเขาเรียกว่าสต็อกสินค้านะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ เราก็จะมาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะไม่ให้เราเสียเวลานะครับ เราก็จะมาดูว่านี่ครับแต่ละโรงเรียนนะครับเขาส่งนะครับทีมเข้าแข่งขันนะครับ ผมอยากทำ คิวอาร์ Code นะครับ ทีเดียวเลยนะครับ ผมก็ลากคลุมดำเลย กดคลิกแชร์ไว้แล้วก็ลากคลุมดำมานะครับ ลากคลุมดำมาจนถึงทีมสุดท้ายนะครับนะครับ ถ้าเป็นรายชื่อนักเรียนก็จนถึงคนสุดท้ายนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าเคิร์จะโอโลเออโค้ดจะ error หรือเปล่านะครับ แต่ผมอันนี้คือ สามสิบเจ็ด คนผมก็ลองทดลองแล้วก็ไม่ error นะครับ ผมก็เลยทดสอบดูนะครับ พูดแล้วแล้วก็พอคลิกคลุมดำแล้วไปที่ คิวอาร์ Code Tracker ครับ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไปที่ Add in นะครับ Add in Add in เราไปที่ More Add in นะครับ แล้วก็search คำว่า คิวอาร์ Code คิว อาร์ Code Tracker นะครับ แล้วก็ add เข้าไป มันก็จะเข้าไป มันก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้ให้เห็นนะครับ ตามที่ลูกศรชี้เข้าไปดูนะครับ พอลากคลุมดำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดคลิกเลยนะครับนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอ คิว อาร์ Code Tracker Generate คิว อาร์ Code ครับ Generate คิว อาร์ Code ปั้งนะครับ เขาจะบอกว่า คิว อาร์ Code ของเราเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้กำหนดมาแล้วหรอก ผมก็ใส่เลย เห็นไหมครับ ก็ครบเลยนะครับ เห็นไหมครับ จนครบทุกโรงเรียนนะครับนะตรงนี้นะจนครบทุกโรงเรียนนะครับนะครับ ครบนะครับ เราก็มาทดสอบกันเลยนะครับนะครับ ลากนะครับเห็นคลิกตรงที่โรงเรียนบ้านโจทย์นะครับ พอเป็นกากบาทสีขาวก็ลากคลุมดำลงมานะครับ ไม่รู้กี่โรงเรียนแล้วครับ ตอนนี้ก็คือประมาณ สามสิบเจ็ด โรงเรียนมั้งครับ ก็ไปที่ คิว อาร์ Code Tracker ได้เลยนะครับ Generate คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็ขนาดขนาดของ คิวอาร์ code ที่เราต้องการสร้างว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ generate code นะครับทีเดียวนะครับบดได้หมดเลย อันนี้น่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะชื่อยาวไป
หากท่านผู้ชมผู้ฟังดูแล้วชอบใจก็ฝากสนับสนุนเราง่ายๆ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหรือไม่ก็เคาะกระดิ่งรัวๆ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ